สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาค5ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เพื่อนๆที่มีปัญหาไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเลยครับ ขับของเสียล้างสารพิษ โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะแข็งแรง ยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพดีกับชาพระจันทร์ยิ้ม สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ถังซานบอกกับแมวตัวใหญ่ถึงเหตุผลที่เขาต้องการพูดคุยกับผู้นำเผ่าอสูรเงา เพราะเผ่านี้เชี่ยวชาญในการขโมยของ แมวตัวใหญ่ยิ้มพร้อมเอ่ยว่า ดูเหมือนว่าแผนการของเจ้าจะดำเนินไปได้ด้วยดี ถังซานยิ้มออกมาก่อนจะกล่าวว่า ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการเอาผลประโยชน์มาหลอกล่อ คนของเผ่าอสูรเงาเก่งในการซ่อนตัวอยู่ในความมืด สามารถทำอะไรก็ได้ แมวตัวใหญ่ก็ถามว่า แล้วมีสิ่งใดที่ข้าต้องทำหรือไม่ ถังซานส่ายหัวพร้อมบอกว่า ไม่มี เจ้าสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ คราวนี้จะเป็นโอกาสที่ดีในการฝึกฝนตัวเอง อาจกล่าวได้ว่ามันจะเป็นการต่อสู้ของกลุ่มคนที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นรองเพียงจักรพรรดิเท่านั้น เพื่อตำแหน่งจักรพรรดิทุกคนย่อมทำให้ดีที่สุด คว้ามันมาให้ได้ ข้าเข้าใจแล้ว แมวตัวใหญ่พยักหน้า และรู้ดีว่าถังซานหมายถึงอะไร หลังบอกลาแมวตัวใหญ่ ถังซานกลับมาที่สภาราชสำนักเพียงลำพัง การปรากฏตัวของอสูรเงาในวันนี้ทำให้เขามีความคิดกล้าหาญบางอย่าง แต่เรื่องนี้ต้องพูดคุยกับผู้นำเผ่าอสูรเงาก่อน หลังจากนี้ก็รอดูว่าจะเป็นไปตามที่เขาต้องการหรือไม่ สำหรับเผ่าอสูรเงา มันอาจมีความเสี่ยงสูงมาก แต่ราคาที่ถังซานยินดีจ่ายก็สูงมากเช่นกัน ตอนนี้เหลือเวลา 3 วันเท่านั้น ก่อนจะถึงวันจัดงานประมูลครั้งยิ่งใหญ่ จากการสังเกตด้วยดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ ถังซานก็สามารถมองเห็นว่าโชคแนวราชสำนักแข็งแกร่งและมีจำนวนมากเป็นอย่างยิ่ง แน่นอนว่าสิ่งนี้ถูกควบคุมโดยเผ่าอสูรจิ้งจอกสวรรค์บวกกับการตื่นขึ้นของต้นไม้บรรพชน ที่คอยมอบพลังชีวิตสู่ดินแดนภูตอสูรก็ทำให้โชคเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ยิ่งโชคถูกรวบรวมไว้ที่ราชสำนักมากเท่าไหร่ สถานที่แห่งนี้ที่เป็นตำแหน่งศูนย์กลางของดินแดนภูตอสูรก็ยิ่งมีความเสถียรมากขึ้นเท่านั้น ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์สามารถรองรับโชคได้มากขึ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการฟื้นฟูพลังของจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ที่สูญเสียพลังไปในครั้งก่อน การที่โชคมีอยู่จำนวนมากในราชสำนัก ย่อมเป็นผลดีต่อจักรวรรดิเทียนอยู่และจักรวรรดิไลเชิญ ความวุ่นวายที่ราชสำนักกำลังจะเกิดขึ้น แต่คราวนี้เป็นความวุ่นวายของคนจำนวนมากที่มารวมตัวกัน หากคราวนี้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี มันจะเป็นการวางรากฐานให้กับถังซานและเหมยกงจือ ให้สะสมฐานการฝึกฝนมากขึ้น เพื่อรอคอยโอกาสในการเป็นจักรพรรดิ เมื่อเขาและนางเป็นจักรพรรดิเกรงว่าทั้งคู่จะประกาศจุดยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจักรพรรดิอาสูรและจักรพรรดิผู้สวรรค์อย่างเป็นทางการ ในช่วง3วันหลังจากนี้ ถังซานลดจำนวนครั้งที่ออกไปจากสภาราชสำนัก เพียงไปหาเหมยกงจือ ส่วนเวลาที่เหลือก็ฝึกฝนอยู่ในสภาราชสำนักในระหว่างรองานประมูล นอกจากนี้ก็ไม่ได้ไปพบกับจักรพรรดิผู้สวรรค์เทียนหยาง และก็ไม่มีออร่าของจักรพรรดิในสภาราชสำนัก เกรงว่าจักรพรรดิเหล่านี้คงกำลังฝึกซ้อมให้กับคนในเผ่าที่จะเข้าร่วมการแข่งขันด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่ถังซานรู้คือจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวและจักรพรรดิอาสูรอมตะมักจะคอยแนะนำเหมยกงจือในการฝึกฝน เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิทั้งสองตั้งความหวังกับนางไว้สูงมาก ส่วนพ่อผู้ให้กำเนิดอย่างจักรพรรดิอาสูรของคิตันก็ไม่ได้ปรากฏตัว เหตุผลหลักก็เป็นเพราะไม่กล้ามาที่นี่ ตอนนี้ซูฉินอยู่ข้างกายจักรพรรดิอาสูรเพชรขาว หลังจากที่จักรพรรดิอาสูรของคิตันรู้ว่านางกลับมาที่ราชสำนัก เขาก็ได้มาหานางหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่มาก็จะถูกจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวลงมือทุบตี นี่อาจกลายเป็นจักรพรรดิที่น่าสงสารที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องยอมรับมัน และที่สำคัญซูฉินก็ไม่ต้องการพบหน้าเขาเหมือนกัน สำหรับงานประมูลครั้งยิ่งใหญ่ของราชสำนักจะถูกจัดขึ้นที่ลานประมูล ขุนนางเกือบทั้งหมดมาที่ราชสำนัก ไม่ใช่พวกเขาต้องการจะมาประมูลจริงๆ แต่ทั้งหมดล้วนอยากเห็นสุดยอดอาวุธและสิ่งของล้ำค่าด้วยสายตาตัวเอง เพราะครั้งนี้เป็นการประมูลสุดยิ่งใหญ่อลังการ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในรอบพันปี จึงไม่ต้องสงสัยดูว่าย่อมต้องมีสิ่งของดีๆมากมาย อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันจึงเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ที่ลานประมูลของราชสำนักมีห้องโถงขนาดใหญ่สำหรับใช้เป็นจุดจำหน่ายตั๋ว การจะเข้าไปได้ต้องมีตั๋วและมีราคาที่สูง เพียงค่าตั๋วอย่างเดียวก็ทำเงินให้กับราชสำนักได้เป็นอย่างมาก สำหรับห้อง VIP สิ่งนี้ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน จักรพรรดิแต่ละคนจะมีห้อง VIP เป็นของตัวเอง นอกจากนี้ก็มีเฉพาะเจ้าเมืองหลักเท่านั้นที่สามารถมีห้อง VIP ได้ แม้แต่ผู้อาวุโสของเผ่าต่างๆที่มีสายเลือดระดับ2ก็ยังไม่มีห้อง VIP และที่นั่งของพวกเขาก็เหมือนกับผู้มาเข้าชมงานประมูลคนอื่น ส่วนใครที่มีสายเลือดระดับ1ก็สามารถใช้ห้อง VIP ได้ แต่ราคาก็สูงมากเช่นกัน ถังซานในฐานะผู้นำเผ่าต้นไม้น้ำทองและยังเป็นเจ้าเมืองเจียนมู่เฉิงจึงมีห้อง VIP เป็นของตัวเองโดยธรรมชาติ ห้องนี้สามารถรองรับได้ประมาณ10คน และการปฏิบัติต่อเจ้าเมืองหลักก็แตกต่างกันมาก ทางผู้จัดงานประมูลรู้ดีว่าเผ่าต้นไม้น้ำทองร่ำรวยมากจึงเตรียมรอต้อนรับไว้เป็นอย่างดี ส่วนเหมยกงจือก็มีห้อง VIP เป็นของตัวเองเช่นกัน ในฐานะเจ้าเมืองเคอรีและยังเป็นคนริเริ่มการแข่งขันในครั้งนี้ นอกจากนี้นางยังคว้าแชมป์การแข่งขันดั้งเดิมของราชสำนักในตอนนั้นทำให้ถูกจับตามองมาเป็นอันดับหนึ่ง สำหรับการประมูลจะจัดขึ้นเป็นเวลา3วันติดต่อกันโดยไม่หยุดพักมีเพียงเปลี่ยนตัวพิธีกรส่วนรายการสิ่งของทั้งหมดจะถูกนำออกมาประมูลโดยจัดเรียงตามมูลค่า หลังจากใครที่เข้ามาแล้วจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปหรือหากออกไปจากลานประมูลก็จะไม่สามารถกลับเข้ามาใหม่ได้อีก แน่นอนว่าย่อมมีการเตรียมอาหารน้ำดื่มและห้องสุขาไว้พร้อม งานประมูลวันที่1จะเริ่มในช่วงเที่ยงแต่ในช่วงเช้าตรู่ที่ด้านนอกของลานประมูลนั้นเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากมาย เดิมทีทางผู้จัดงานได้เสนอให้มีการขยายพื้นที่ไปยังสนามต่อสู้แต่ก็ได้ถูกปฏิเสธเพราะพื้นที่ในจุดนี้ได้ถูกจัดเตรียมงานไว้แล้วจะเป็นสถานที่สำหรับจัดการแข่งขันต่อไป หลังจากงานประมูลได้จบลง ต้องอย่าลืมว่าผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันล้วนอยู่ในระดับ11ด้วยขุมกำลังระดับนี้ย่อมสร้างความเสียหายอย่างมากในขณะต่อสู้ แม้ว่าจะมีจักรพรรดิคอยเป็นกรรมการตัดสินแต่ก็ยังจำเป็นต้องมีผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งคอยปกป้องราชสำนักไม่ให้เกิดความเสียหายมากเกินไป ทำให้สถานที่ในบริเวณนี้ถูกเสริมความแข็งแกร่งให้มากขึ้นดังนั้นงานประมูลจึงจัดที่ลานประมูลเพียงอย่างเดียว มีคนจำนวนมากมายืนต่อแถวเพื่อรอซื้อตั๋วก่อนจะผ่านเข้าไป จะถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีบางคนที่อยากจะเข้าไปโดยทำตั๋วปลอมขึ้นมาแต่พวกเขาทั้งหมดก็ถูกจับได้ทีละคนและถูกจำคุกชั่วคราวพร้อมปรับเงินเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ก็มีคนที่แข็งแกร่งบางคนอาศัยความสามารถของพลังสายเลือดเพื่อแอบเข้าไป แต่ไม่นานก็ถูกผู้พิทักษ์ตรวจพบจึงไม่มีใครโชคดีแอบเข้าไปได้ นอกจากนี้ยังมีขุมกำลังระดับ 11 หลายคนคอยเฝ้าสังเกตและตรวจสอบอย่างละเอียดคนที่จะเข้าไปได้ต้องมีตั๋วของจริงเท่านั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแอบเข้าไปโดยไม่มีตั๋ว เพื่อให้สามารถบรรจุคนได้มากขึ้นมีการทำที่นั่งชั่วคราวขึ้นมาแม้แต่บริเวณทางเดินก็ยังต่อออกมาเช่นเดียวกับช่องว่างที่อยู่ระหว่างที่นั่งก็ถูกเสริมเก้าอี้เพิ่มขึ้นมา ด้วยการที่มันอยู่ติดกันมากเกินไป ย่อมจะมีปัญหาสำหรับเผ่าพันธุ์ที่มีร่างกายขนาดใหญ่ คนเหล่านี้เดิมทีก็ตั้งใจจะซื้อตั๋วเพิ่มอีก 2-3 ใบเพื่อให้มีพื้นที่มากขึ้น แต่ก็ต้องบอกว่าแม้แต่ตั๋วใบเดียวก็หาซื้อได้ยากและยากมากจริงๆ ท้ายที่สุดจึงต้องใช้พลังสายเลือดของตัวเองเพื่อลดขนาดร่างกายลงมา จึงเป็นไปได้ว่า 3 วันของการประมูลหลังจากนี้ ผู้เข้าร่วมประมูลหลายคนจะไม่สะดวกสบายอย่างแน่นอนทำให้ทุกคนต่างภาวนาขอให้ได้ที่นั่งที่ไม่อยู่ติดกับเผ่าที่มีร่างกายขนาดใหญ่ เช่นเผ่าอาสูรอสุรกาย อาสูรคชสาร และอาสูรแรด นี่คือเผ่าที่มีร่างกายใหญ่โต นี่เป็นข้อกำหนดของการประมูล หากไม่พอใจก็ต้องหาซื้อตั๋วเพิ่มเอง และที่สำคัญยังเป็นการตัดสินใจของราชสำนัก แม้ว่าเผ่าต่างๆจะไม่ค่อยพอใจ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ อีก2 ชั่วโมงก็จะเริ่มการประมูลทำให้ทางเข้าลานประมูลทั้งหมดแออัดยัดเยียดเต็มไปด้วยผู้คน การที่ขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากมายมารวมตัวกันที่นี่ทำให้เกิดความผันผวนของพลังปราณและพลังสายเลือดผสมปะปนกัน แต่ก็ไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้น ในเวลานี้ถังซานและเหล่าผู้อาวุโสของเผ่าต้นไม้ทองยังไม่ได้เข้ามา แม้ว่าที่นั่งในห้อง VIP จะรองรับได้เพียง10 คน แต่คราวนี้เหล่าผู้อาวุโสก็มากันทั้งหมด ถังซานจึงซื้อที่นั่งเพิ่มอีกหลายตัว อยู่ที่หน้าห้อง VIP ของเผ่าต้นไม้น้ำทอง ในฐานะที่เป็นเจ้าเมืองคนล่าสุดที่เพิ่งผ่านการทดสอบ บวกกับต้นไม้บรรพชน มีความสามารถในการสังหารจักรพรรดิผู้สันวัชระ ต่อให้ตั๋วจะหายากมากแค่ไหน แต่สำหรับเผ่าต้นไม้ทองมันก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้น หลังออกมาจากสภาราชสำนัก รถม้าก็มาจอดรออยู่ที่เชิงเขาแล้ว นี่คือรถม้าที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษ ด้วยฝีมือของเผ่าต้นไม้น้ำทอง รถม้าทั้งคันทำมาจากลำต้นของต้นไม้สีทอง แต่ก็มีความไม่ค่อยปราณีตมากนัก นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์ของต้นไม้บรรพชนติดอยู่ ซึ่งแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของเผ่าต้นไม้น้ำทอง สำหรับขบวนรถม้ามีทั้งหมด10 คัน และคันที่ตรงกลางมีขนาดใหญ่ที่สุด ประกอบด้วย2ห้องพักและ1ห้องโถง มีเพกาซัส8ตัวทำหน้าที่ลากจูง ส่วนรถม้าคันอื่นทั้งหมดมีขนาดเล็กกว่าคันนี้ครึ่งหนึ่ง ประกอบด้วย1ห้องพักและ1ห้องโถง หลังจากถังซานมองเห็นรถม้าสุดหรูเป็นครั้งแรก ก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ พึมพำว่าการร่ำรวยมันดีแบบนี้นี่เอง ต่อมามีเสียงดังขึ้นว่าท่านผู้นำตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วพวกเราออกเดินทางกันเลยไหม เป็นน้ำเสียงของผู้อาวุโสที่หนึ่งมองมายังถังซานที่ยืนอยู่หน้ารถม้าที่ยังไม่มีท่าทีจะเดินขึ้นไปเพียงมองไปยังอีกฝั่งของถนน ทิศทางที่ถังซานมองไปนั้นคือทิศทางของโรงแรมพยัคฆ์ขาวอย่างแน่นอนเส้นทางจากโรงแรมพยัคฆ์ขาวไปยังลานประมูลต้องผ่านด้านหน้าของสภาราชสำนักในเวลานี้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็สัมผัสได้ถึงการมาของขบวนรถม้าแล้วพูดว่ารอสักครู่หลังจากนั้นไม่นานก็มีขบวนรถม้าขนาดใหญ่มากมุ่งหน้ามาในทิศทางนี้ แต่ที่สะดุดตาที่สุดคือรถม้าขนาดใหญ่ที่ตรงกลางมีเพกาซัส16ตัวทำหน้าที่ลากจูงและที่ด้านข้างมีสัญลักษณ์กรงเล็บสีทอง7แฉกซึ่งแสดงถึงตัวตนของเจ้าของรถม้า การที่เพกาซัสลากจูงถึง16ตัวเป็นการแสดงถึงฐานะรถม้าของจักรพรรดิแต่ตอนนี้ไม่มีจักรพรรดิอยู่ที่ด้านในของรถม้า อันที่จริงนาวราชสำนักจักรพรรดิสามารถบินไปไหนก็ได้ตามที่ต้องการจึงไม่จำเป็นต้องนั่งรถม้าไปยังลานประมูล ที่ด้านหน้าและด้านหลังของรถม้าคันนี้มีรถม้า5คันของเผ่าอสูรยุงคอยคุ้มกันไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่อยู่ในรถม้าคันนี้ที่เป็นรถม้าของจักรพรรดิอาสูรขาวย่อมต้องเป็นเหมยกงจือซูชินและเจ้าหญิง ในตอนนี้เหมยกงจือนั่งอยู่ในรถม้าและกำลังพูดคุยกับท่านแม่ทั้งสองคนปรึกษาหารือเกี่ยวกับการประมูลแต่จู่ๆมีเสียงของอาสูรนกยูงที่แข็งแกร่งดังมาจากนอกรถว่าท่านเจ้าเมืองที่ข้างหน้ามีขบวนรถม้าจอดอยู่ดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าเมืองเหมือนกัน เหมยกงจือหันหน้ามองไปยังเจ้าหญิงเจ้าหญิงก็พูดขึ้นว่าบอกให้พวกเขาหลบไปไม่เห็นหรือว่านี่คือขบวนรถม้าของจักรพรรดิ หากมีเพียงรถม้าของเผ่าอสูรยุงเจ้าเมืองคนอื่นย่อมไม่เลือกที่จะหลบหลีกอย่างแน่นอนท้ายที่สุดเผ่าอสูรยุงไม่มีจักรพรรดิแต่ตอนนี้แตกต่างออกไปพวกนางกำลังนั่งอยู่ในรถม้าของจักรพรรดิอาสูรเพชรขาว เพียงไม่นานก็มีเสียงแจ้งรายงานอีกครั้งว่าตอนนี้อีกฝ่ายยินดีที่จะหลีกทางให้พวกเราผ่านไปได้ขอรับ เจ้าหญิงเปิดผ้าม่านรถม้าขึ้นนางก็อดไม่ได้ที่จะผงะไปครู่หนึ่งเมื่อมองเห็นรถม้าสีทองแม้จะเป็นเพียงรถม้าแต่ก็สัมผัสได้ถึงพลังชีวิตมหาศาลที่เล็ดลอดออกมา จากนั้นเหลือบมองไปเห็นสัญลักษณ์ที่บนตัวรถม้าสีทองจึงอดไม่ได้ที่จะพูดพ้งออกมาว่านี่คือทีมของเผ่าต้นไม้น้ำทอง ต่อมาเหมยกงจือมองออกไปด้วยความสงสัยก็มองเห็นขบวนรถม้าของเผ่าต้นไม้ทองที่อยู่ข้างถนนเห็นขุมกำลังของเผ่าต้นไม้ทองยืนอยู่หน้าขบวนรถม้าของพวกเขา นางก็พูดออกมาว่าผิวสีน้ำเงินและมีหนามอยู่ทางด้านหลังเผ่าต้นไม้ทองค่อนข้างพิเศษจริงๆในขณะที่พูดก็มองด้วยความสงสัยวินาทีต่อมาสายตาของนางก็สังเกตเห็นร่างที่ตรงหน้าของเหล่าผู้โสหลายคนที่ดูเหมือนจะยืนคุ้มกัน สายตาของทั้งคู่สบตากันดวงตาของอีกฝ่ายเปล่งประกายเจิดจ้าอย่างอ่อนโยนข่าวพยักหน้าให้นาง เหมยกงจือพยักหน้าเล็กน้อยตอบกลับนางก็รู้ดีว่าคนที่ยืนอยู่หน้าสุดคนนั้นย่อมต้องเป็นผู้นำคนปัจจุบันของเผ่าต้นไม้น้ำทอง นางเคยได้ยินเกี่ยวกับตำนานของเผ่านี้บวกกับข้อมูลที่ได้มาจากร้านค้าหลินซีจึงรู้ดีว่าจากกับพานผู้สันวัชระเสียชีวิตอย่างไร ว่ากันว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นผู้นำเผ่าต้นไม้ทองได้หยิบยืมพลังของต้นไม้บรรพชน ด้วยการสนับสนุนจากต้นไม้บรรพชนที่ตื่นแล้วก็สามารถสังหารจักรพรรดิผู้สันวัชระได้สำเร็จ ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในคนที่น่าสนใจมากที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้แต่ก็ยังเทียบกับนางไม่ได้ ตอนนี้เหมยกงจือคาดเดามากมายเกี่ยวกับชายคนนี้รวมถึงยังคาดเดาว่าอีกฝ่ายที่อยู่ในราชสำนักจะสามารถหยิบยืมพลังของต้นไม้บรรพชนได้หรือไม่หากทำได้เขาจะกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในการต่อสู้ครั้งนี้อย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามการวิเคราะห์ต่างๆก็ไม่น่าจะทำได้พอต้นไม้บรรพชนยังไม่ตื่นตัวอย่างสมบูรณ์และที่สำคัญที่นี่อยู่ห่างไกลจากเมืองเจียมู่เฉิงคงจะหยิบยืมพลังจากต้นไม้บรรพชนได้เพียงบางส่วนนอกจากนี้เผ่าต้นไม้น้ำทองก็ไม่เก่งในการต่อสู้ ถังซานที่เห็นเหมยกงจือที่สวมชุดคลุมสีเงินโอรุรานั่งอยู่ในรถม้าข่าวก็ยิ้มออกมาอย่างชัดเจน จีนเหมียวเซินที่อยู่ข้างถังซานอดไม่ได้ที่จะพูดว่าพี่ชายนั่นคือผู้นำคนใหม่ของเผ่าอสูรยุงและยังเป็นเจ้าเมืองเคอรี ข้าได้ยินมาว่าการแข่งขันคัดเลือกคู่ครองครั้งนี้เกิดมาจากความตั้งใจของนาง นางยังเด็กและงดงามมากข้าเดาว่าหากไม่ใช่การต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิคงมีคนมากมายต้องการแต่งงานกับนาง ถังซานก็เอ่ยว่านางจะเป็นพี่สะใภ้ของเจ้าเอาล่ะพวกเราขึ้นรถม้ากันเถอะขณะที่พูดก็ก้าวขึ้นไปบนรถม้าคันที่อยู่ตรงกลางจินเหมียวเซินตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของถังซานพี่สะใภ้ของนางมันหมายความว่าอย่างไร หลังจากขึ้นมาก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองถังซานพร้อมถามว่าพี่ชายท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านมั่นใจหรือว่าจะเป็นผู้ชนะ นางคือคนเดียวที่ตามถังซานขึ้นมาบนรถม้าคันนี้ ถังซานยิ้มและพูดว่าข้าจะทำให้ดีที่สุดหากนางมาเป็นพี่สะใภ้ของเจ้าเจ้าคิดว่าอย่างไร จินเหมียวเซินพูดพุ่งออกมาทันทีว่าแน่นอนว่ามันย่อมดีแม้จะเป็นคนละสายเลือดแต่นางก็เป็นเจ้าเมืองข้าได้ยินมาว่านางเคยคว้าแชมป์ของการแข่งขันดั้งเดิมของราชสำนักมาก่อนและมีความแข็งแกร่งที่ทรงพลังมาก หากมีพี่สะใภ้แบบนี้ทั้งสองเผ่าจะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันจากนั้นพวกเราจะมั่นคงได้อย่างแน่นอน ถังซานยิ้มและพูดว่าเอาล่ะทุกอย่างจะเป็นเช่นนั้น จินเหมียวเซินยิ้มก่อนจะบอกว่าพี่ชายถ้าเช่นนั้นท่านต้องฝึกฝนให้หนักการจะหาพี่สะใภ้แบบนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถังซานยักไหล่พร้อมกล่าวว่าเจ้าไม่เชื่อข้าอย่างนั้นหรือ จินเหมียวเซินพูดด้วยรอยยิ้มว่าข้าเชื่อข้าเชื่ออย่างแน่นอนพี่ชายของข้าเก่งที่สุดแม้ว่านางจะพูดแบบนี้แต่น้ำเสียงก็ดูไม่ค่อยเต็มใจ จากนั้นถังซานไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมแต่ภายในใจของเขานอกจากตัวเขาแล้วเหมยกงจือจะแต่งงานกับคนอื่นได้อย่างไร ขบวนรถม้าของเผ่าต้นไม้ทองออกเดินทางตามหลังขบวนรถม้าของเผ่าอสูรยุงมุ่งหน้าตรงไปยังลานประมูล บางทีอาจเป็นเพราะงานประมูลครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นตามท้องถนนแนวราชสำนักที่ดูคึกคักก่อนหน้านี้ก็กลายเป็นเงียบเหงาขึ้นมาเพราะมีเพียงคนที่ซื้อตั๋วเท่านั้นถึงจะเข้าไปชมได้ในขณะเดียวกันยังมีคนอีกจำนวนมากที่ไม่มีตั๋วจึงพากันมาที่ด้านนอกของราชสำนักเพราะที่นี่ได้มีการถ่ายทอดสดการประมูลผ่านทางหน้าจอขนาดใหญ่ที่ถูกจัดขึ้นโดยเผ่าคิตัน คราวนี้เผ่าคิตันสามารถทำเงินได้มากมายแม้จะมีค่าใช้จ่ายในการซื้อสิทธิ์การออกอากาศรับสัญญาณงานประมูลแต่รวมๆแล้วก็คุ้มค่าที่ด้านนอกของราชสำนักมีจุดออกอากาศมากกว่า100จุดเพื่อให้ผู้ชมได้รับชมกันอย่างทั่วถึง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับเรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นรอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับท่านสามารถกดรับชมผู้ที่ดื่มดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพนะครับไตเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลนะครับผมขอแนะนำอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับผมที่จะช่วยให้ท่านดูแลสุขภาพท่านให้ห่างไกลจากอาการเหล่านี้นะครับผมหรือท่านที่เป็นแล้วก็สามารถทานผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับนั่นก็คือชาพระจันทร์ยิ้มนะครับผมการันตีจากผลงานวิจัยนะครับพบว่าชาพระจันทร์ยิ้มของเรานะครับมีส่วนช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ช่วยลดของเสียในร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไตรกลีเซอไรด์นะครับก็จะดีขึ้นเมื่อระบบไหลเวียนโลหิตเราดีขึ้นนะครับผมก็จะทำให้นะครับอาการไม่ว่าจะเป็นไตเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลนะครับมีอาการที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจสินค้าในราคาประหยัดนะครับก็สามารถนะครับสมัครสมาชิกเข้ามากับทางบริษัทเราได้นะครับเพียงค่าสมัครรายปีนะครับปีละ100 บาทท่านจะได้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกนะครับผม หากใครสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัทคิตตันไบโอเทคกรุ๊ปของเรานะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube Instagram นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ LINE แอดแล้วก็เว็บไซต์นะครับหรือเบอร์โทรติดต่อทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ